สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงนำเอาประเด็นในส่วนของผลผลิตทุเรียนนะครับที่เราก็ทราบกันในส่วนตรงนี้แล้วว่าโดยภาพรวมภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นการออกดอกการบานของทุเรียนชุดใหญ่ ในเดือนมกราคมตลอดทั้งเดือน ซึ่งผมก็ได้อธิบายมาในส่วนหนึ่งเป็นภาพกว้างๆแล้วนะครับว่า ในเดือนมกราคมนี้ ทุเรียนในภาคตะวันออกเรานั้น เขาจะมี ปริมาณที่มาก ก็น่าจะอยู่ในระดับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หรือของผลผลิตโดยมวลรวม และในส่วนของเดือนมกราคมที่ดอกทุเรียนบานเนี่ย เขาก็จะแบ่งออกมาเป็นสามรุ่น หลักๆนั่นก็คือรุ่นที่บานในส่วนของเดือนมกราคมต้น แล้วก็มาอยู่ในช่วงที่สองก็คือช่วงกลางเดือนมกราและชุดที่สามที่กำลังบานในเวลานี้นะครับก็คือช่วงปลายเดือนมกราคมนี่คือรุ่นใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเรา หลายท่านก็มีความวิตกกังวล ว่ามันตรงกันหมดก็ถูกต้องครับเพราะว่าการออกดอกของทุเรียนชุดนี้เนี่ยมันเป็นการออกด้วยสภาวะของสิ่งแวดล้อมดินฟ้าอากาศเป็นตัวสนับสนุน แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราคงจะไม่ได้ประเมินภาพกว้างๆแบบอย่างนี้อย่างเดียว เราก็จะต้องย้อนกลับไปเจาะลึกในรายละเอียด ผมนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในส่วนของดอกที่บานพร้อมกัน มิใช่ว่าจะมีความหมายคือเก็บเกี่ยวพร้อมกัน ในส่วนของความจริงแล้ว ถ้าเราจะพูดถึงตัวเลขโดยประมาณการที่ทางราชการกำหนดไว้ให้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ในหนึ่งร้อยยี่สิบวันตรงนี้เนี่ยคือตัวเลขประมาณการโดยค่ากลางๆ แต่ว่าถ้าเรามาดูในรายละเอียด ทุเรียนที่มีปริมาณน้อย คุณภาพใบดี การสุกแก่ก็จะเร็วขึ้น อาจจะไม่ถึงอาจจะแค่หนึ่งร้อยสิบวันหนึ่งร้อยสิบสามวัน และในขณะเดียวกัน ทุเรียนที่บานในชุดนี้เช่นเดียวกัน มีปริมาณผลผลิตมาก ลักษณะของทุเรียนที่มีผลผลิตมากนั้น และการจัดการดูแลของพี่น้องเกษตรกรดีอย่างต่อเนื่อง เร่งทั้งปริมาณขนาดน้ำหนัก ทุเรียนชุดนี้จะต้องเก็บเกี่ยวอย่างน้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ และหนึ่งร้อยสามสิบห้าวัน นี่คือระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว ดังนั้นถ้าหากว่าเราเอาตัวเลข ในหลักการตรงนี้เนี่ยมารวมกัน เราก็จะเห็นภาพว่า ในส่วนของทุเรียนที่ เรามีปริมาณมากเนี่ย เขาก็จะทยอยเก็บเกี่ยวแตกต่างกันออกไปอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ ปัญหาเรื่องของทุเรียนอ่อนเราไม่พูดถึงนะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของการควบคุมระบบการบริหารจัดการเป็นเรื่องกลไกเขาเรามิอาจที่จะเข้าไปล้วงตรงนั้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เห็นภาพก็คือว่า คุณภาพของทุเรียนนั้น การสุกแก่ ทางราชการก็ได้กำหนดไว้ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งถ้าเราจะพูดกว้างๆก็คือเนื้อเหลืองกรอบแข็งหวานมัน เราก็ดูแค่แค่นี้ ประเด็นต่อมา สิ่งที่ผมเองนั้นอยากจะให้ท่านเข้าใจในเห็นภาพลึกลงไปอีกก็คือ ในลักษณะของอทุเรียน ในแต่ละรุ่นเนี่ย ถ้าหากว่าเรามาดูปริมาณในแต่ละรุ่นคือรุ่นที่หนึ่งต้นเดือนรุ่นที่สองกลางเดือนรุ่นที่สาม ปลายเดือน เราจะเห็นภาพครับว่ารุ่นที่หนึ่งต้นเดือนเนี่ยมีปริมาณน้อย ถ้าเราจะเทียบก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพอมารุ่นกลางเดือนซึ่งเป็นชุดใหญ่ก็จะบานอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของช่วงปลายเดือน ปลายเดือนนี้ก็จะมีอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ ประมาณการโดยคร่าวๆ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาดูเรื่องของการเก็บเกี่ยวล่ะ เราก็ต้องโดยประมาณอีกเช่นเดียวกัน เราทราบดีครับว่าถ้าดอกทุเรียนบานในเดือนมกรา เราก็จะทำการเก็บเกี่ยว ตั้งแต่หลัง ยี่สิบ เมษาเป็นต้นไป ซึ่งในรุ่นนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในความต้องการของตลาดมาดูรุ่นที่สองครับที่บานอยู่ในเสร็จ ที่ปัดดอกกันในช่วงของกลางเดือนมกรา ก็จะไปทำการเก็บเกี่ยวอยู่ที่เดือนพฤษภาคมกลางๆ หมายความว่าจากรุ่นที่หนึ่งนะครับ ปลายเมษา ไปถึงต้นพฤษภารุ่นที่สองก็คือกลางพฤษภาไปถึงสิ้นเดือนไปถึง มิถุนาต้น และรุ่นที่สามที่บานอยู่ในช่วงของเดือนมกราคมปลาย ก็จะไปเก็บเกี่ยวอยู่ที่ปลายพฤษภาและก็มิถุนา เพราะฉะนั้น ระยะเวลาของกรอบกรอบการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะมีทั้งหมดโดยประมาณก็คือ สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วันตรงนี้เนี่ย เรามาดูในภาพของความต้องการของตลาด พี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าเราจะตีผลผลิตชุดนี้อ่ะเราตีไว้สัก สามแสน ตันเป็นตัวเลขเข้าๆนะครับ ในชุดนี้ชุดอื่นเราไม่พูดถึงหรือชุดหลังที่ยังไม่มาเราก็ไม่พูดถึงเราพูดถึงตรงนี้ประมาณ สามแสน ตัน ใน สามแสน ตันตรงนี้มาดูเรื่องของความต้องการของตลาด จากข้อมูลจาก ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงซึ่งตอนนี้ก็มีลง อาร์ อาร์ นะครับก็ทำการศึกษาจัดเก็บข้อมูลเช่นเดียวกันก็บอกว่า จากการประชุมเนี่ยจะมีบรรดาผู้ประกอบการลงเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ห้าร้อย มาเป็น แปดร้อย ใน แปดร้อย ลงเนี่ยนะครับถ้าเราดูจากศักยภาพของความต้องการผลผลิตวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ลงละประมาณ ยี่สิบ ตันก็เท่ากับวันหนึ่งเนี่ย เราจะต้องใช้ทุเรียนที่ตัดออกมาแล้วคัดได้แล้วนะครับก็ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตัน ถ้า สิบ วัน ในสิบวันเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น ตัน ยี่สิบวันก็เท่ากับ สามแสนสองหมื่น ตัน เพราะฉะนั้นทุเรียนที่เรามามองกันในประเด็นตรงนี้ว่าในกองใหญ่เนี่ยสมมติถ้าเรามี สามแสน ตันเศษมันก็จะหมดไปภายในเวลา ยี่สิบ วัน แต่นี่ เรามีเวลาเก็บเกี่ยว สี่สิบห้า วันสำหรับทุเรียนชุดนี้ เพราะฉะนั้นความต้องการของแต่ละโรงเองนั้นก็ย่อมต้องมีการแข่งขันในซึ่งกันและกันในเชิงธุรกิจเป็นการแข่งขันในการประกอบการ เท่ากับว่า โรงหนึ่ง อาจจะทำได้แค่ ครึ่งตู้ต่อวัน เท่ากับว่า สองวันจึงจะรวบรวมทุเรียนได้หนึ่งตู้ ดังนั้นเมื่อเกิดการชะงักในกิจการในธุรกิจตรงนี้เขาก็ต้องเร่ง ดังนั้นในมุมมองที่ผมกำลังอธิบายเนี่ยอยากจะให้เห็นภาพตรงนี้ว่า ความต้องการของตลาดในประเด็นตรงนี้มันก็จะต้องทำให้เกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นท่านที่ไปมองว่ารุ่นนี้มันตรงกันหมดราคามันอาจจะไม่ เป็นไปดังที่คิดมันก็อาจจะไม่ได้เป็นดังที่เราคิดได้เช่นเดียวกันด้วยเหตุผลทางสถิติทางตัวเลขตรงนี้ อย่างไรก็ตามครับในส่วนของมาตรฐานคุณภาพเนื้อนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญที่เราก็จะต้องช่วยกันคือเราไม่ได้ไปโทษใครเราไม่ได้ไปว่าใครนะครับแต่ถ้าเราช่วยกันทั้งหมด เราชาวสวนก็ต้องสร้างเนื้อสร้างคุณภาพนะฮะทั้งภายนอกและก็ภายในลงเองก็เป็นผู้ประกอบการก็ต้องดูในเรื่องตรงนี้ส่วนไอ้ปัญหาวิชาต่างๆนั้นเราก็ล้วงไปไม่ถึงแล้วครับเราก็จะไม่พูดถึงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ตัวเลขที่ผมแสดงให้เห็นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสถิติและก็ความจริง ทีนี้เราก็ต้องมาดูจะเราแล้วครับ เราชาวสวน เราจะมีแนวทางในการดูแลบริหารจัดการอย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาดูตัวเลขข้อมูลนิดนึงว่า ในภาคตะวันออกเรา เราพูดถึงรุ่นดอกบาน และที่ไหนมีบ้าง ก็มีนะครับทาง ศรีสะเกษ ทางเมืองกาญหรือที่ไหนก็ตามแต่ ผมสรุปให้ฟังว่า เป็นลักษณะของทุเรียนที่ขายในลักษณะ ท้องถิ่น ขายทางออนไลน์และก็อาจจะมีการรวบรวมบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการส่งออก จึงอยากจะสรุปว่า ถึงแม้ว่าจะมีมีปริมาณก็ไม่พอ ในขณะที่ทางภาคตะวันออกมีมากลงก็คงไม่ได้ไป ถ้าไม่ไปก็อาจจะมีการรวบรวมส่งมาก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนี่คือเหตุผลสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจก่อน ไม่มีผลกระทบสรุป เพราะฉะนั้น ในด้านของการที่เราจะมาวางแผน ผมจะลงรายละเอียดให้เห็นภาพอีกนิดหนึ่งว่า ขณะนี้เนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงทุเรียนในรุ่นใหญ่ตรงนี้ เราจะเห็นอยู่ภาพหนึ่งครับว่าทุเรียนที่บานรุ่นแรก ของรุ่นใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่ต้นเดือนมกรานะครับมันไปเริ่มต้นที่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวา มันจะมีทุเรียนชุดหนึ่งที่บานก่อนปีใหม่ แล้วชุดนี้ติดดีขณะนี้เนี่ยเป็นลูกไข่ไข่ไก่ก็มีนะครับไข่ เล็กลงมาก็มี อันนี้เป็นรุ่น ที่หนึ่ง ก็มีปริมาณที่น้อยมากซึ่งรุ่นนี้ก็จะหากว่าท่านดูแลให้ดีก็จะไปเก็บอยู่ในช่วงสงกรานต์ ซึ่งสถานะไข่ที่บานในชุด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ย ก็ไม่ต้องเป็นประเด็นนะครับท่านเดินหน้า เดินหน้าอะไรเดินหน้าทำขนาดทำน้ำหนักทำคุณภาพไปท่านก็ได้รับส่วนต่างของราคาและปริมาณในชุดนี้ก็ถือว่ายังมีน้อย ถามว่ามีสักกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็มองว่ามีอยู่ประมาณไม่เกินห้าหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ในชุดใหญ่นะครับไม่ได้ไม่ได้มองทั้งภาคทั้งนั้น ทั้งภาคตะวันออกเราเรามองเฉพาะชุดใหญ่ตรงนี้ มีไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นชุดนี้เราก็เดินหน้า ทำให้สุกแก่ไวเร่งขนาดน้ำหนักเร่งสีไปในเวลาเดียวกันซึ่ง แนวทางการบริหารจัดการเราก็จะให้เป็นวิธีการในการให้ความรู้ต่อไป อันนี้คือรุ่นที่บานตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ กว่าธันวาคม ขณะนี้ผลโตแล้ว มาดูรุ่นที่สองครับรุ่นที่สองขณะนี้เนี่ยเป็นรุ่น ที่หนึ่งเป็นรุ่นใหญ่ของเดือนมกราคม เขาก็อยู่ในระยะผลอ่อนเป็นลูกหมาก เป็นลูกหมากเป็นไข่ นกกระทาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่โดยประมาณ ชุดนี้เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าชุดนี้จะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงหลังสงกรานต์ ทีนี้ในการที่เราจะเก็บเกี่ยวหลังสงกรานต์เนี่ยเราทราบข้อมูลตั้งแต่แรกแล้วว่า ทุเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยมันเป็นตัวเลขโดยประมาณการ เราวัดกันที่เปอร์เซ็นต์แป้ง เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งหรือเปอร์เซ็นต์แป้งมีสามสิบมีสามสิบสองมีสามสิบสี่เราก็ดูกันไป ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าพี่น้องชาวสวน มีปริมาณผลผลิตพอดีแล้วสร้างคุณภาพใบพอดี การเก็บเกี่ยว ถ้าเราลองมาดูนะครับว่ามันก็จะอยู่ในช่วงของ การต้องการของตลาดก็ยังสูงอยู่ เราถาสามารถที่จะเลื่อน อันนี้ต้องขออนุญาตย้ำนะครับ นี่คือพูดถึงคุณภาพเนื้อที่ได้เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งจริงๆ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าหมอทุเรียนมาส่งเสริมแนะนำการทำทุเรียนอ่อนจะโดนโดนโจมตีหนัก เพราะในอดีตก็เคยโดนตำหนิต่อว่ามาเยอะ ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับ เวลาที่เราฟังสาระต่างๆจะได้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่ บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธาราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมากทั้งที่เกิดจากศัตรูพืชและวิกฤตการณ์ดินฟ้าอากาศที่มีความแปรปรวนจนทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นมากดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาคือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพรวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วงโดยการใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีอัตรา สิบ ซีซี ต่อต้นต่อเดือนในไม้ผลและ สิบ ซีซี ต่อต้นในกล้วยไข่แก้วมังกรและมะละกอซึ่งจากการทดสอบประสิทธิภาพสามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับไปฟังสาระกันต่อเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนลงมาได้จากกลางเดือนพฤษภาก็มาเป็นที่ต้นเดือนพฤษภาซึ่งเป็นช่วงของจังหวะการขาดตลาด อันนี้ก็คือแนวทางหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้แต่ตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะต้องเร่งคุณภาพเร่งการสร้างแป้งสร้างเนื้อสร้างสีสร้างความหวานไปในเวลาเดียวกันและผลผลิตเราจะไว้จำนวนมากไม่ได้ผมยกตัวอย่างเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเนี่ยเราจะไว้ได้แค่หกผล การสุกแก่จะอยู่แค่หนึ่งร้อยสิบสามวัน ที่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง นะครับ สามสิบสองถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือแนวทางหนึ่งถ้าท่านมีผลผลิตแล้วท่านต้องการเก็บเกี่ยวเร็วเราจะต้อง จัดการตัดแต่งให้ผลผลิตอยู่ในปริมาณที่ดีเหมาะสม ในอีกแนวทางหนึ่ง เราไม่ต้องการสิ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะไว้ผลผลิตให้ได้ เต็มประสิทธิภาพ อย่างเช่น ในเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเราไว้แปดผลเลยนะครับ เราไว้แปดผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรสมมติว่าต้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางสิบเมตรเราไว้แปดสิบผล พี่น้องเกษตรกรครับทุเรียนชุดนี้เนี่ย แทนที่เราจะเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสิบสามวันไม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันก็เก็บเกี่ยวไม่ได้ครับผมยืนยันได้เลยเพราะเรามีงานวิจัยเรื่องนี้เราจะต้องไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบกว่าวัน เพราะฉะนั้น ในส่วนของกรณีที่เราจะเพิ่มผลผลิตต่อต้นให้มากขึ้น เราก็ต้องยอมรับว่า ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวของเราจะยืดออกไป ซึ่ง มันเหมาะไหม กับในช่วงเดือนพฤษภาคม ไม่เหมาะในชุดกลางเดือน ก็ไม่เหมาะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการไว้ผลผลิตที่พอดี แต่แล้วไปเหมาะชุดไหนล่ะ ชุดที่บานปลายเดือนมกราคมครับ ถ้าเรามีผลผลิตชุดปลายเดือนมกราคม เราไว้ดอกไว้ผลผลิตมาก การเก็บเกี่ยวจะเลื่อนออกไป การเก็บเกี่ยวเลื่อนออกไปก็จะไปเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมิถุนายน ซึ่งในเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็จะกลายเป็นประเด็นว่าเอ้า หมอทุเรียนมันก็ไปตรงกับที่อื่นสิ เดี๋ยวค่อยฟังครับ ผมจะอธิบายอีกนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดภาพ ชุดเดือนมิถุนายน ก็จะเป็นชุดที่เราทราบดีอยู่แล้วว่า ปีการผลิตนี้เนี่ย ชุดนี้ภาคใต้มีไหมมีครับ มีอยู่ในระดับปริมาณหนึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของทางภาคใต้ เพราะฉะนั้น ในส่วนของชุดนี้ จะช้ากว่าเราอีกเล็กน้อยเพราะเขาขณะนี้เนี่ย เรากำลังบาน กำลังดอกบานนะครับแต่ภาคใต้เองซึ่งออกมาแล้ว เป็นมะเขือพวงอ่อน เราจะเห็นภาพว่ามันจะต่างกันดังนั้น หลักสูตรการไว้ผลผลิตมาก การทำอายุวันให้ยาวออกไปจึงไปเหมาะกับทุเรียนในรุ่น ที่กำลังบานชุดปลายเดือนมกราคมนี้ นี่คือประเด็นที่อยากจะให้เห็นภาพ ประเด็นต่อมาที่ท่านอาจจะ สงสัยคือ เอ้า ถ้าอย่างนี้ มันก็ไป ชนกับภาคใต้ ผมสรุปให้ฟังแล้วว่าไม่ชน เมื่อวานนี้ก็มีข้อมูลมาอีกครับว่า เอ้า มันก็ไปชนกับเวียดนามสิ พี่น้องเกษตรกรครับ ประเด็นตรงนี้ผมอยากจะนำเรียนนะครับว่า ในส่วนของผลผลิตเวียดนามเนี่ย คือเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีหรอกครับ เดือนมิถุนายนเนี่ย ต่อมาพี่น้องประชาชน คนไทยเราก็ไปแนะนำเขา ไปให้เทคนิคเขา ไป ประกอบอาชีพ ก็เลยกลายเป็นว่ามีกลุ่มผู้ทำสาร ในส่วนของเวียดนามที่จะมีผลผลิตชุดนี้ได้บ้าง แต่ไม่มีปริมาณที่จะมาผลกระทบกับในส่วนของภาคตะวันออกเรา นี่คือประเด็นที่อยากจะย้ำนะครับว่า มีก็ไม่ได้มีผลกระทบ เพราะว่าในส่วนของตรงนั้นเป็นกลุ่มผู้ทำสารกลุ่มธรรมชาติของเวียดนามจริงๆเขาจะช้ากว่าเราอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนจะไปตรงกับชุดทางภาคใต้นู่น เพราะฉะนั้น แนวทางที่เรากำลังอธิบายให้เห็นภาพตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ท่านเข้าใจครับว่าทุเรียนชุดใหญ่ในภาคตะวันออกเราเนี่ยถ้าพูดถึงรายละเอียดจริงๆมันมีถึงสี่รุ่น ครับรุ่นปลายธันวา ในสัปดาห์สุดท้ายก็ติดผลโตแล้วรุ่นต้นเดือนมกราก็เป็นลูกหมาก รุ่นกลางเดือนมกรานะครับอันนี้กำลังติดกำลังผลหางแย้ไหมกำลังติดผล และก็รุ่นที่กำลังบานชุดนี้ เป็นชุดใหญ่ชุดสุดท้าย และกำลังอยู่ในช่วงของการ ดอกหอมการผสมเกสร รายละเอียดตรงนี้ อาจจะเป็นข้อมูลที่ผมประเมินให้เห็นภาพพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่อาจจะได้มีความวิตกกังวลก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับอย่างน้อย ท่านก็จะได้เห็นข้อมูลภาพกว้างๆจริงๆ แล้วท่านอาจจะสบายใจขึ้น สิ่งที่เราให้เนี่ยไม่ใช่ให้แค่ข้อมูลนะครับเรายังมีแนวทางที่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะได้นำเอาไปสู่การวางแผนจัดการทุเรียนของเราให้ได้เม็ดเงินให้มากที่สุด ได้คุณภาพดีที่สุดย้ำว่าทั้งหมดเป็นเทคนิคเป็นวิชาการไม่ใช่เป็นเรื่องของการส่งเสริมการทำทุเรียนอ่อนนะครับก็ฝากไว้เป็นสาระความรู้ในเช้าวันนี้ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ